สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชายโพสต์ถึงอั้มทนไม่ไหวคนด่าเพื่อน ลั่น ไม่แอป ชาย อนันทวีปโพสต์ถึง อั้มพัชราภา หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับชาย อนันทวีปเพื่อนสนิทของนางเอกสาวอั้มพัชราภา ที่หลังเกิดกระแสดราม่าต่างๆ ของเพื่อนสนิททำเอาคนเป็นเพื่อนอยู่นิ่งไม่ไหว ออกมาโพสต์ข้อความถึงเพื่อน บอกเล่าความรู้สึกและนิสัยที่น่ารักของอั้มว่า เพื่อนชายคนนี้คือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีจิตใจดีที่สุดมากๆคนหนึ่งชายมั่นใจว่าใครได้อยู่ใกล้อั้มจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าตัวเองอยู่เหนือใคร เขาโคตรจะถ่อมตัวให้เกียรติทุกคนเสมอหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นขอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์และอั้มไม่เคยทำให้ใครผิดหวังผู้หญิงที่โคตรจะตรงต่อความรู้สึกตรงต่อคำพูดต่อทุกสิ่งอย่างคำว่าแอปเหรออย่าคิดรักเธอที่สุดเพราะเธอเป็นเธอแบบนี้และโคตรโชคดีที่สุดที่ได้เป็นเพื่อนเธอ ผู้หญิงที่มีแต่คำว่าให้เธอเลยรักนะ โดยอั้มก็ได้เข้ามาตอบกลับไว้ว่าฉันก็โคตรโชคดีที่มีเธอเป็นเพื่อนรักเธอนะชายอยู่กันไปจนแก่เลยนะ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทที่รักกันมากๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ